เลยเนาะ
เออ นู่น แลนู่น สี
โอ้ หลบไปต่อไปไง นี่ทุกคน
ของแท้
เอาเลยเนาะ
ยังปลาไหม
ไม่รู้ เอา งั้น
บอกเลยแหล่งนี้ๆ
ชัด
นี่
Sorry ass DJ.
เอาไปไหน
Yo, what's up?
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้ผมบังเอียดเซียนปลากัด หน้าดำคล้ำเข้มมาแล้วทุกคนเออ หลังจากที่เราเดินทางไปไกล แต่ว่าเราผิดหวังนิดหน่อย เพราะว่าเราพาจ๊ะเล็กไปที่นู่น เราบุกไป เรากลับมาแหล่งนี้ทุกคนจำได้ไหม
จากน้ำท่วมแหล่งนู้น เราก็ต้องมาไล่แหล่งนี้ล่ะ
แหล่งเขียวเลยนะบังจ่า เขียวปัก
เขียวปัก มรกต
บอกเลยที่นี่เขียวจริง เขียวหนัด เขียวเคลือบ เขียวเม็ดข้าวโพด เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวสวยแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ และตามในคลิป เจ๋งเป้งนะ มึงนะเพื่อนสวย มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่า เราจะพบของดีไหมบังจ่า เราหาฟองเหรอ
หาฟองก่อนเลย
ไม่รู้เลย ถ้าว่าช้อนม่วงก็ได้กันนะ มึงเห็นป่ะ แต่ว่าถ้ามีควงมันหน่อย จริงเหรอ ปลากัดเหรอ สวยไหม มึงจ้า ร้อนไหม โอ้ย มึงจ้า เออ เขียวปักเลยที่นี่ฮัน เดี๋ยวที่ วอดเลยตรงนั้น วอดสวยไหม
แล้วเก่าเอง
แล้วทุกคน เห็นวอดเล็กเองเนาะ ตักเลยไหม บิสมิลลาห์
เล่นออกไปไหม
ไม่รู้ ไม่น่ามีแล้ว ประชุมแล้วเบอร์ เบอร์เด้ นี่วอดหนึ่งก้าน หลอกจอ วอดหลอกทุกคน เรียบร้อย วอดหลอก
อยู่เพื่อปลาตรงนี้
มันหลอกวอดเลยบังจ่า ทำหลอกไว้ ทำวอดหลอกเราทุกคนเออ
นี่ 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 นี่
พบวอดแล้วบังจ่า นั่น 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 มีปลาไหม
ไม่รู้
หรอ เรามาทุกวันแล้วทุกคนเออ นี่ นี่ทุกคน
ของแท้
เอาเลยเนาะ
ยังปลาไหม
ไม่รู้ เอาเลยเนาะ
เอา ตั้งท่าดี
อ๋อ ได้จริงนั่นหรอ เขียว
ออกมาเลย
ว้าเลยนะไม่บอกแล้วทุกคน บอกแล้วว่าแหล่งนี้มันเพิ่งจะ มัน
หลอก เขียวนั่นเลย
บอกแล้วทุกคนเนาะ บังจ่าเนาะ
มัน ไหนดิ
เขียวปักเลย แต่ว่าตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่
โอ้โห แต่ว่าเกล็ดเลยเนาะ
เกล็ดเรียงเป็นเรียงราย พรางเขาเล็งเก่งๆ
นี่ทุกคนแรง โอ้โห เป็นไงบ้างแก เดี๋ยวจริงเลยเนาะ เกล็ดมันโรยแดงที่นี่ อันนี้เราอยากได้มาแลที่นี่ ถึงตัวไม่ใหญ่ โอ้โห
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าสีชัดเจน
โอ้ นี่
เขียวแป้งเลย เขียว เขียวชัดเลย
ไรจับยากเลยไง
นั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรง โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห บังจ่านี่ เอาบังจ่าเอาตายเขา
เลย
โอ้ หล่อชัดๆ ทุกคน เออ ชัดๆ หยาบทุกคน
หยาบ ไป
ใส่ถุงเลย
โอ้ เอา ถุงอยู่ที่บังเอียด
เออ เราต้องได้ตัวใหญ่นะบังจ่าเนาะ
ได้ตัวใหญ่
เฮ้ย เรามาไม่ผิดเหลี่ยมนะวันนี้บังจ่า
เจอบวด อุ้ย วันนี้เป็นไปได้
ผ่าน ผ่าน แดดดีเลยเนาะ เขาเรียกแดดดีทุกคน
มัน
ผ่าน ผ่าน บังจ่าสายตาดีฝั่งนี้ทุกคน เออ ตั้งแต่ฝึกเชี่ยวชาญวิชาเวทมา
ตั้งแต่ปลิงกบหลายตัว
ไหนได้ปลา จ้ะ
ตั้งแต่ปลิงกบหลายตัว
ปลิงกบไปไหน
โดนปลิงกบอะไรงั้น
ทุกคน โอ้โห
หางเขียวเลยนะ
โอ้ ไหนไหนดิ อ๋อ บังจ่า
หางเขียวนั่นเลย
เออ
คือสีมันจะทึบเลยนะ เห็นไหม
มันโดยเอง สีคือแบบเข้มมากเลยนี่ที่นี่ทุกคน เออ ปลา
แต่แหล่งธรรมชาตินะทุกคน
ใช่ แต่เราต้องแลวอดให้ดีนะบังจ่าเนาะ
ต้องแลวอดปลาที่นี่
มัน เราอาจจะพบตัวใหญ่ๆ เติบๆ เนี่ย วอดน้ำจ้ะ มันไหม ไม่ใช่
ส่วนมากที่ร่มๆ
มัน เออ
ที่แบบนี้เราว่า
มันอยู่แบบสบายๆ เนาะ
มัน หางอะไร สระนู่น
ตรงเนี้ย ตานู้น เออ ตานู้นก็น่ามีเหมือนกันเนาะ ร่องนี้ แต่ว่าร่องนู้นก็มี เดี๋ยวเราได้ที่ร่อง เราเริ่มคึกแล้วทุกคนเลยเดี๋ยว พอเรามาแล้วเรามีของกัน เราได้โชว์บ้างไงเนาะ
เราได้โชว์ของ
แต่ถ้าเราตักมั่วๆ น่าจะได้กันแล้วบางอย่าง
น่าจะได้ เดี๋ยวดูกล้องก่อน
เพราะว่าดำปื้ดนั้นมีสิทธิ์
ดูวัดก่อน ดูวัดก่อน ตรงนี้
เนี่ย ฟองลามจ้ะ เนี่ย เอาแล้วไม่ท่าแล้ว เหรอ โอ้โห บังจอ โอ้โห เขียวเลยนั่น
โอ้โห เขียว
ทุกคนดูความเขียว โอ้โห
หางเอกด้วยเห็นนั่นนะ
สีขวาลุงจอ โอ้โห เกล็ด
โอ้โห
โอ้โห ทุกคนด้วยนี่
โอ้โห
ได้สี ได้สี
ทุกคน
ได้สีทุกคน โอ้โห
บอกเลยทุกคนเออ
มันเป็นรุน โอ้โห สีบังจอเนาะ งั้น
บอกเลยแหล่งนี้
ชัดชัด
เดี๋ยวเบิด
อ่ะ
ดูอะเนาะ
เดี๋ยว อ่ะ
บอกเลยว่าสีแหล่งนี้ทุกคน
เออว่าง
ยกขึ้นมาอีก
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นทุกคน แลสีอะเนาะ
เอา ชัดไหม
ใส่ถุง
เออ ใส่ไปก่อน ใส่ที่เดียวไปเลย ไปเลย ไป โอ้โห บังจ่า เออ
วอดพี่
หยาบทุกคนเอา ไปต่อ
มันวอดไหม
ไหน ได้แล้วเบอร์เดียว เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เอาฝั่งนี้ละเนาะ ไหนลองชวนมั่วอะไรดิ จริงเหรอ ฮึ แมงมุม ฝั่งนี้ละบังจ่า คนละร่องแล้วเนาะ แลดีเผื่อขาวๆ บังจ่า เออ บอกเลย บอกเร็ว ที่นี่อัน ที่มึงอยากจับมาที่นี่สีแบบสุดใจเลยเหมือนกันเนาะ
ชอบ ชอบกันเลยสี
เออ สีที่นี่แบบว่า
จัดว่าเหมือน
เออ แบบแล้วก็เกล็ดเนาะ ชัดๆ เลยเหมือนกันว่า
น้ำมันเริ่มล้นนี่
จริงเหรอ เริ่มล้นกันเลย
ไม่ได้ตรงที่ปลาตรง
จริงเหรอ มันร่องมันเยอะเนาะ เอา เราเล่นขอบนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นขอบนู้นหล่ะเนี่ยเบอร์
เดินเวียนไปเลย เวียนรอบขอบไปเลย
มัน พบของแล้วตัก พบของแล้วตัก กลางวังไม่มีมั้งเหรอ
ไม่แน่นะกลางวัง
เออ เราเล่นแต่ขอบๆ ไม่รู้ไปตั้งม่องกลางวังเดี๋ยว แต่มาร่องนี้ไม่เจอทีทุกคนเหรอ
ไม่ที นี่ร่องนู้น
จริงเหรอ
แต่มีทุกร่องเลย
เออ มี บางทีมันไม่ทันได้ก่อฟอร์ดเนาะ
แต่ว่าแดดสวยวันนี้
ยี่จุดร่องแล้วมึงจะจัดสักตัวก่อนไหม มึงจะจัดแล้ว เดินนานเดินไหม
ไม่เดิน มีไปไม่ ไปเลยร่องนู้นทุกคน
ไป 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 เอาให้ได้ก่อน เอาให้ได้ก่อน ตรงนี้มึงจะ ขอบๆ นี้ไม่มีเหรอ มีที่ป่าหญ้านี่มึงจะไม่มีเหรอ แทงไม่ลงเลยโล
แทงไม่ลงเลย มันคาด
นี่เหรอ เรียบร้อย
ตรงนี้
ร่องไหนมึงจะ
เดี๋ยวดูเลยหัวตั้ง
ถ้าร่องนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไปร่องแคมนู้นกันเนาะ แคมนู้นมีแน่ เห็นมึงจ๋าว่าตรงนี้มีของ ไม่รู้ลองเลย ไม่รู้ เอาแถวนี้ก่อนเลย ตักก่อนเลย บิสมิลลาห์ จริงเหรอ ปลาลงน้ำเหรอ
ก่อนตรงนี้เจอหวดกัน
ใช่ นี่ก็จำได้ น่าจะมีปลาเลย
โอ้ มึงเหยียดในรู
ในรูไหน พบแล้ว
ในโพรงเลย
จริงเหรอ
มาดิ ออกมาดิก่อน อยู่ในโพรงเลยทุกคน
นั่นน่ะเห็นของแล้ว มึงจ่าสุดยอดจริง
นู่น นู่น นู่น
ไหน ไหน สวยไหม
นู่นในโพรงขาวเลย
ไหนดิ ไหนที่เดียวกันนี่ ได้เลยมั้ง ได้เลยยัง
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ย ทุกคน โน่ ทุกคน
อยู่ในโพรงเลย
ทุกคน
ล้วงเลย ล้วง ล้วง มึงเหยียด
เดี๋ยว มันเลยไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นมันมืด
เอา ทุกคนเห็นยัง ลงเลย ลงมือเลยเนาะ น่าจะตัวใหญ่ เอาถ่ายก่อนไหม ถ่ายก่อนไหม
ถ่ายก่อนก็ได้ นู่นทุกคนอยู่ในรู เห็นไหม ของเราต้องเปิดแฟลชเลย
จับมือเลยนะ
นู่นทุกคน นู่นอยู่ในรู
มาดูกันว่าตัวสวยไหมนะ ได้ตัวนี้ปิดคลิปเปิดใหม่เลยเดี๋ยว
เออ เปิดใหม่เลย ถือว่าผ่านเลย
จัด มึงจะถือ
เหยียบไหนวะ เหยียบมือนี่แหละ
น้องวิ่งออกมาเร็ว
วิ่งออกมาเร็ว
รอปลาวิ่งออกมาเร็ว
วิ่งออกมาเร็ว
มันวิ่งออกมา มันวิ่งออกมาเร็วมาก นี่ นี่ทุกคน
เจอแล้ว
เข้าหลบแล้ว มันเข้าหลบไปได้แล้ว
หลบไปได้แล้ว
ใช่
นี่แหละเวลาชะหน่วยเอียดไม่นั่น
ไม่ใช่เนาะ ไม่คือเอียดเซียนมันจ้ะ
ถ่ายยากนั่น
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ปิดรู
ได้มาแล้ว รอเขียวปัก
เขียวเลย
แล้วตัวเล็ก
ตัวเล็กออกมาก่อน
ออกมาแล้ว
ออกมาก่อน
ชะ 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 ชะ
ชะ ชะ ชะ หน่วยไหนก็ได้
ชะ ชะ ชะ
อ๋อ
รอตัวเล็กนะ แต่ว่า
แต่ว่าสีเนาะ
และสี และสี เดี๋ยวแป๊บนึง
สีทุกคนยังๆ เลย เลย
รอ
สี
เดี๋ยวนะ
สีเลย ชัดๆ เลยทุกคน
รอของแกเนาะ ของแก ของแก
เลยเนาะ
ใส่ถุง ใส่ถุง โล ตัวเล็กนะ แต่ตัวนี้ คนละร่องกันนะเนาะ แต่ว่าสีทุกคนโล
สีได้แรงครับ ดูอะ สี
นี่มันแก
ชัดๆ นี่
หยาบเลยเนาะ
เออ นู่นเลยนู่น สี
โอ้ เราไปต่อไปแก
ไป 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 ดูว่า
คลิปใหม่
คลิปใหม่ เปิดคลิปใหม่
ปิดก่อน จะไปสวย
ตามไป